ในการถ่ายภาพบางสถานที่ที่ต้องการความเงียบแล้วก็ปราศจากเสียงรบกวนเนี่ย เวลาถ่ายภาพเนี่ยจำเป็นต้องปิดเสียงแล้วก็แสงทั้งหมดที่ตัวกล้องนะครับ ในกล้อง Fujifilm บางรุ่นจะมีฟังก์ชัน Sound and Flash เพื่อป้องกันเสียงและก็แสงของกล้องเนี่ยไปรบกวนผู้อื่น โดยไม่ต้องไปไล่ปิดทีละฟังก์ชันย่อย มาปิดที่ Sound and Flash ที่เดียวทั้งหมดก็จะปิดการทำงานทั้งหมดเลย เราสามารถเข้าไปใช้งาน Sound and Flash ได้ที่ Menu Setup User Setting Sound and Flash เลือก On เพื่อเปิดการทำงานของเสียงและ Flash Off เพื่อปิดการทำงานของเสียงและ Flash